วันนี้ผมจะพาไปแอ่วพอวัดคำในที่อยู่บริเวณตัวอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดนี้จะเป็นวัดที่มีศิลปะแบบไตใหญ่ มีจอง มีกล่องมู มีทุกอย่างที่เป็นไตใหญ่อย่างชัดเจน โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่อยู่ในจอง และเป็นองค์ใหญ่จะแปลงจากไม้ไผ่แล้วเอามาสานเป็นพระ หลังจากนั้นก็ลงฮักปิดทองทั้งตัว แบบว่าพอจากทางนอกจะบ่ฮู้เลยว่าสร้างจากไม้ไผ่ ถ้าเจ้าอาวาสบ่บอกผม ผมก็บ่ฮู้ และผมก็ลองเอามือไปเคาะพอเป็นไม้แต้ๆเลยครับ ฝีมือการแปลงศาลานี่เด็ดขนาดเลย บรรยากาศตอนที่ผมเข้าวัดไปจะเป็นตอนเมื่อแลงใกล้จะมืดละ พอจะได้ก็ตึงงามขนาดเลย ก่อนอื่นผมต้องขอสุมาโตยเนอร์ถ้าผมห้องซับของวัดแบบไตใหญ่พิษไป สุมาโตยนะครับ ไหว้สาเจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอขุนยวม มาแอ่ววัดคำใน ศาลาการประเรียนหลังนี้นี่โหพอทรงลักษณะนี่งาม เป็นศาลาที่แปลงมาเมินละ นี่นะศาลาตัวนี้นะครับ เป็นไม้สักตัวเป็นไม้ตัวเสานี่เปิ้นจะเป็นไม้ตั้งปื้นเปิ้นก็จะมีกันฐานนี่เป็นปูน เดี๋ยวจะต้องขึ้นไป ในส่วนอันนี้ของศาลาปาเรียน แล้วในส่วนนี้ก็คือพระธาตุเจดีย์ทรงเปิดห้องว่าทรงอย่างทรงพระทรงพม่าทรงไตใหญ่นะครับ ชัดเจนเลยนี่อันนี้ก็เป็นพระธาตุเจดีย์น้อยค่ะฮะงามครับ งามเนาะตะพูดมันจะเป็นกุฏิเดี๋ยวเราไปพอกุฏิก่อน บริเวณวัดกว้างขวาง แต่เสียดายอย่างเดียว มีเจ้าวัดตนเดียว ทุกตนรวมอยู่นี่หมด <laughs> ไปพอกุฏิตุลุงครับอันนั้นเป็นกุฏิเนาะครับ ครับขอบคุณครับ อ๋อนี่เป็นกุฏิ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพอกุฏิก่อน นี่ โอ้กุฏินี่ก็จัดงามนะครับ คือเรียบแบบเรียบง่ายศาลาหมู่ต่างๆเนี่ย นี่ก็เป็น ห้องน้ำกัน ทางบนเปิ่นจะพูดถึงศาลาการประเรียนนี่ทางบนเปิ่นจะ เอ่อมุงด้วยสังกะสี ฝานี่ก็สร้างด้วยไม้ ปล่องก็ใหญ่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสร้างจากไม้ อันนี้เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปพอศาลาการประเรียนนะครับ ลวดลายทั้งนี้ก็จัดงามเลยอะ โอ้ บอกเลยถ้ามาขุนยวมนี่ต้องแวะมาแอววัด วัดคำในนะครับ บรรยากาศนี่งามขนาดเลย พลาดไม่ได้ คราวแล้วผมมาแล้วผมได้ถ่ายกับมุมสูงแต่ไม่ได้มาถ่ายในวัดเลย อันนี้ก็เลยจะมาถ่ายถึงวัด อันนี้เป็นศาลาการประเรียนทรงของที่นี่จะเป็นทรงของพม่าไตใหญ่เนาะ อ๋อรูปแบบของเป็นไตใหญ่ นี่นะครับมีพระพุทธรูปอยู่ตั้งในเดี๋ยวไปพอกันครับ ทางบนนี่เข้าไปนี่มันก็จะมีรูปต่างๆ เป็นบรรยากาศที่ผมบอกคุ้นเคยนะครับแต่ผมว่ามันงามดี อันนี้เป็นธรรมาสน์ ธรรมาสน์นี่ก็น่าจะมีอายุมันนะแก เดี๋ยวผมจะขึ้นไปพอ พระประธานก่อน นี่พระประธาน จะเป็นลักษณะของพระพุทธรูปทรงไตใหญ่กันทุกตนทุกองค์เลย ตังบนจะมีอยู่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ หกองค์และตรงนั้นก็จะมีพระบริ ตนน้อยอยู่ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปทรงไตใหญ่หมด บางองค์ก็สร้างด้วยหิน มาพอฟังนี่นะครับ แปลกตางามดีกว่าครับเจ้าหมดเจ้าจุม นี่แหละคือวัฒนธรรมของของพี่น้องไตใหญ่ที่เปิ้น สรรสร้างไว้เป็นศิลปะของแบบไตใหญ่งาม เจ้าหมู่เจ้าจุมครับตีเห็นพระพุทธรูปหกองค์นี่นะเป็นพระพุทธรูปที่สานจากไม้ไผ่ และเป็น ลงรักปิดทอง เดี๋ยวผมเจ้าวาดเป็นบอกผมผมจะลองข้อดู เออแต่มันกวงแต่เฮ้ย อันนี้ตนใหญ่ตั้งหน้า เดี๋ยวผมจะเคาะดูก่อน เออ จะเป็นพระพุทธรูปสานหมดเลย
มันจะเบา
เบาเลยนะครับ
ครับถ้ายกเบา
สองคนนี้ยกได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
<laughs> แต่ถ้าคนเดียวไทยจะบะแป้ครับ โอ้เนี่ยเออแต่ครับ โหพอเองครับเป็นทำมาจากปูนหรือสำริดแต่ว่านี่คือ อ่าสร้างมาจากไม้ไผ่และสานเป็นพระพุทธรูปแล้วเปิ้นเอากันลงรักปิดทอง
แต่ก็หลายปี
แต่ถ้าตัวน้อยเนี่ย
ตอน
จะเป็นสร้างจาก บัจเจไม้สานนะครับ
ทำมาเลย
กี่ปีอะครับ
ก็หลายหลายปีถามคนเฒ่าคนแก่เมื่อก่อนก็เขาว่าหลายหลายหลายปีอ่ะนั่นนะ
ครับตั้งแต่มีวัดไม้นะ
ตั้งแต่มีวัดมาแต่มีวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง แล้วก็ ญาติตัวนั้นก็มาสร้างตัวนี้
อ๋อจาก มาสร้าง
จากวัดนั้น
จากวัดนะ
อ่า
แล้วมาสร้างตัวนี้ต่อนะครับ
ทำต่อ
อืม คือเป็นทรงตีงามมาผมว่า ไปทางใดนี่ผมชอบขนาดเลย <laughs> และนี่จะเป็นห้องของ ของเจ้าวาดนะครับ
เจ้าว่า
อ๋อภาคนี้เนาะ งามขนาด อ๋อในห้องฉันอาหาร
ห้องสรรหา
อืมธรรมะนี่ก็น่าจะรุ่นดาวคเดียวครับ พระประธานก็ครับ
หลังครับ
หลังเนาะ
หลัง
ทีนี้เป็นห้องว่าธรรมาสหรือว่าอย่างอื่นครับ
ธรรมะนั่นแหละ
ธรรมาสเหมือนกันเนาะ ทำมาจากที่ถักไม้เลยเนาะ
มาจากพม่าเหมือนกัน
พม่าเหมือนกัน
ครับ
โอ้ เออแต่เฮ้ย
นำมาจากพม่า
ลวดลายเอกลักษณ์ชัดเจน
ชัดเจน
ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแอวที่วัดคำในดูนะครับ เป็นวัฒนธรรมที่บ้านบ้านผมบอกบอกบอกมีนัก <laughs> ต้องมาพอที่ขุนยวมหรือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะหัน วัดเป็นแบบศิลปะแบบไตใหญ่ครับ
แต่ว่าใต้ห้องตามขวาง ตามขวาง
อ๋อ
อันนี้ถือว่าร้อยวันทำบุญ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกระดาษนี้
อ๋อ
ตันให้เสียศพ
ตามตอนทำศพ
อ๋อ
แต่อันนี้จะทำตอนร้อยวัน
นั่น อ่า อันนั้นตำขวัญเป็นกระดาษด้วยนั่นนะเพราะว่า
ถ้าเป็นกระดาษ
กระดาษข้างในท่านจะตอนตาย
ตอนเสียศพ
เสียศพ
แต่ถ้าเป็นไม้อีต้องร้อยวันต่ออัน
อ่าได้วัน
แล้วก็จะเก็บไว้เป็น สมบัติของวัดต่อไป
สมัยต่อไป
ถ้าสมมุติว่าทำบุญร้อยวันของศพนายกปก ปกปขก็จะมีตุงอย่างนี้
ตรงนี้
อ๋อบ่ได้ใจร่วมกัน
มันจะร่วมกันคนคนละตรง
อ๋อ คนละตุงเลย เออ อันนี้ผมกล้าหู้นี่นะครับ
แต่ว่า เอ่อใครจะทำงานขนาดไหนหรือว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วแต่ฐานะมันก็ว่า
แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าภาพจะสั่ง
แล้วแต่เจ้าภาพจะสั่ง
ครับ
มีคนฮับทำมันก็จะ
มีมีเมืองปอน
อ๋อ เมืองฝอน
ต้องไปทำที่เมืองปอน
อ๋อ
ผมทำเมืองปอน
เมืองปอน
ถุงเยอะกว่ามี
ครับ
แต่แล้วแต่เขาจะสั่ง ที่ไหน
อ๋อ
อืมแล้วแต่
ถ้าเป็นคนเมืองจะฮ้องว่าเจดีย์พระธาตุ
อ่า
แต่ถ้าเป็นกำไตใหญ่จะฮ้องกองหมู
กองหมู
อ๋อ เป็นกองหมูเลย ทุกวัดก็จะฮ้องกองหมูเหมือนกันหมด
กองหมู
อืม บ่เหมือนกับกำเมือง
กองหมูในเจดีย์ใช่นั่นนะ
เจดีย์นะครับ
เวลา
อ่า
เวลาประกอบพิธีก็คือตรงศาลาการประเรียนนี่เลยไหมหรือว่า
กดไปพิธีที่นู่นครับ
ครับ
อ๋อเวลาวันศีลอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อไม่ใช่ในบนนี้
วันศีลมาที่นี่หมด
อ่าเข้าพรรษาวันนั้นทำพิธีบนนี้หมด
ครับ และผมสงสัยในเจดีย์ตรงกองหมูน้อยน่ะ คืออย่างไรครับ นั่นแหละ
ข้างหน้านะจ๊ะ
ตั้งหน้านะครับ
อันเล็ก
นะ
อ๋อตามขอนเหมือนกันนะ ตุ้งเหมือนกันนะ
ตุงเหมือนกัน
ครับ
อันนั้นตุงเหมือนกัน แต่ว่าเจดีย์อ่ะ เจดีย์หลัง
หลังตามผ่อน
หลัง หลังคำก่อนนั่นนะ คือ คืออย่างเจดีย์อย่างอะครับ
อันนี้มันไม่มีชื่อเพราะว่ามันเจ้าภาพมันสร้าง
มันมีชื่อ อ๋
สร้างถวาย
อืมสร้างเนี่ย
อ ครับ เออเนี่ยผมก็ว่า เอ๊ะ ในเมื่อมันมี เอ่อ กล่องหมูอยู่แล้วเนาะ
อ่า
เออ แล้วมันมีกล่องหมูน้อยอยู่เองผมก็เลยงง
ก็เจ้าภาพมันสร้างถวายคือคนตายที่สองคน
อ๋อ
อันนั้นมันเป็นมีพ่อมีแม่
ก็เลยสร้างอันเนาะ เอ๊ะ ก็เหมือนกัน ตั้งหน้าก็เหมือนกันเนาะ
อันนี้ของ อันนี้ของเจ้าอาวาส
เจ้าวัด
ที่เก็บอัฐิของเจ้าอาวาส
ตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
และตัวนี้ก็เจ้าอาวาสเหมือนกัน
ครับ อ๋อ เจ้าอาวาสเหมือนกัน แล้วอุโบสถจะเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
กำลังซ่อมกันอยู่
กำลังสร้างอยู่
เดี๋ยวผมจะไปพออุโบสถให้มันหน่อยกันครับ ตกลงครับ แล้วตีหันน่ะที่จิกลิกสามอันในเปิดห้องไว้อย่างอะครับ ตียอดปลายไหม
สัญลักษณ์นะครับเพราะว่าเป็นเป็นดอกมันไป
ครับเป็นดอกมาได้เนาะ
ครับ เพราะว่าพอพอพอถ้าอยากก็ห้องแปดแรก
แปดเล็ก
แปดแรก
แปดล่าง
แรก
ฮะ
มันเป็นแปดแรก
อ๋อแปดล่างไงอ่ะ
อ่าพอมันเป็นบอก
อ๋ออ๋อแปดแปดล่างไงนะ มันจะมีแปดให้เนาะ ผมก็
ปอนกันนะปอนแต่มี ดอก
ครับ
ใส่ไว้ก่อน
ดอกฮะเนาะ
ปกติหลังคานี่จะมุงด้วยสังกะสีหมดเลยกะคะหรือว่า
ช่างก็สีหมด
อืม เนี่ยผมชอบใจเพิ่นเป็นจั่นเป็นจั่นเลยเนาะ
อันนี้เป็นไม้หมด
ไม่หมด
เป็นดอกนี่นะเป็นไม้
ครับ
แค่
ที่บริเวณใกล้กับวัดคำในจะมีวัดคุ้มแห่งวัดหนึ่ง เดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสปิกไปแอวขุนยวมแห่งซักเตื้อ ผมจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศของวัดคุ้มมาฮื้อเจ้าหมู่เจ้าจุมได้พอได้ก้อยกันเน้อสำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้าหมู่เจ้าจุมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามพอก้อยกันเน้อสวัสดีครับ